สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังท้อแท้หรือว่าสิ้นหวัง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากให้เพื่อนๆสู้ๆนะครับ ถึงแม้กำลังใจมันจะน้อยนิดนะครับ อาจจะได้แค่ 0.01% แต่อย่างน้อยก็ยังมีคนให้กำลังใจกันอยู่นะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงว่า ผมก็สู้เหมือนกันนะครับ ผมผ่านอะไรมาบ้างนะครับผม เอาเป็นเรื่องการสร้างบ้านแล้วกันนะครับ วันนี้ที่ผมจะพูดถึงก็คือสิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเป็นบ้านหลังแรกของผมนะครับ ที่ผมเรียกว่าบ้านหลังแรกเพราะผมอยู่มาเกือบปีนะครับ ซึ่งลมก็พัดนะครับ ไปไกลเป็นกิโลนะครับ ผมก็ต้องไปตามเก็บมานะครับ แล้วก็ฝนตกนะครับ ก็ต้องอยู่ให้ได้นะครับ เวลาหน้าหนาวนะครับ พฤศจิกาธันวามกรากุมภาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โอ้โห มันทรมานมากครับเพื่อนๆที่เราอยู่นะครับผมมันก็จะหนาวมากสุดๆนะครับ แต่เราก็อยู่นะครับ เพราะว่าความตั้งใจของเรามันแรงกล้านะครับ ผมที่จะทำอะไรแล้วมันแรงกล้านะครับ เหมือนกับคติประจำใจของผมนะครับ คือคนที่มีความมุ่งมั่นต่อให้เอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่ หรือว่ามีแม่น้ำมาขวางกั้นก็ไม่สามารถที่จะทัดทานเราได้นะครับ ก่อนอื่นเราก็สำรวจกันก่อนนะครับ ว่าเราจะสร้างบ้านกันตรงไหนนะครับ ก็มาเจอที่โล่งๆตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะติดริมน้ำด้วยนะครับ ผมก็เลยเลือกตรงนี้นะครับ ก็จะเริ่มถางหญ้ากันก่อนนะครับ เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับสร้างบ้านนะครับ นี่ครับน้ำหน้าบ้านของเรานะครับ นี่นะครับเราก็ค่อยๆวางเสานะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆขึ้นโครงสร้างตัวบ้านนะครับทำการเชื่อมหลังคา เมื่อเชื่อมเสร็จแล้วเราก็เริ่มมุงหลังคากันนะครับ ก็ทำกันอยู่2คนในวันนั้นนะครับ เมื่อมุงหลังคาเสร็จหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เหมือนกุฏิวัดนะครับ ที่เราสร้างและออกแบบ หลังจากนั้นเราก็เริ่มใส่หน้าต่าง แล้วก็เริ่มปิดด้านข้างนะครับ ซึ่งไม้เป็นไม้เก่าที่เป็นบ้านของแม่นะครับ ซึ่งเราเอามาใช้ตรงนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นี่ครับหน้าตาออกมาก็จะเหมือนกุฏิวัดเหมือนที่เราดีไซน์ไว้นะครับ นี่นะครับก็ตอนกลางคืนผมก็นอนตรงแคมป์ตรงไฟเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการต่อเติมสร้างด้านข้างนะครับ ซึ่งวันนี้หลานก็เข้ามาช่วยด้วยนะครับ เพราะว่าเขาหยุดเรียนนะครับ เราก็เริ่มวางเสานะครับ แล้วก็ต่อเป็นคานออกมา เสร็จแล้วเราก็ทำพื้นขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้สามารถนั่งได้นะครับ ด้านหน้าผมก็ได้ตัดไม้มาใส่นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็ได้เริ่มทำห้องน้ำกันครับ นี่ก็ทำกันอยู่ 3 คนครับ ผมก็ลงไปขุดท่อส้วมนะครับ ทำไปทำมาก็ได้แผลครับ ตอนกลางคืนบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ เราก็เริ่มก่ออิฐกันขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ท่อสำหรับห้องน้ำของเรานะครับ ก็เริ่มเทพื้นแล้วก็ใส่ชักโครกกันนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ มุงหลังคาผมเลือกให้แสงเข้า เพื่อที่จะรับอากาศด้านนอกเยอะๆนะครับ หลังจากนั้นก็ขุดบ่อเพื่อที่จะนำน้ำมาใช้ในห้องน้ำรวมถึงกินอาบดื่มด้วยนะครับ ซึ่งผมขุดไปทั้งหมด 2 บ่อ เสร็จแล้วผมก็ได้ทำการทำระบบน้ำ ระบบกรองน้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้จักรยานในการปั่นนะครับ เพราะว่าผมต้องการออกกำลังกายตอนเช้า เส้นผมจะได้ไม่ตึงครับ ส่วนเครื่องกรองน้ำดื่มเราก็ลงทุนสักนิดครับ ซื้อมากรองน้ำดื่มนะครับ ต่อไปก็ทำระบบไฟที่ใช้ในบ้านครับ เราต้องซื้อโซลาร์เซลล์มาแล้วก็มาต่อเองครับ หลังจากอะไรที่เริ่มลงตัวผมก็ได้สร้างบ้านหลังที่2 โดยบ้านหลังนี้ลุงเข้ามาช่วยนะครับ เริ่มต้นผมก็สั่งเสามาผิดเลยนะครับ ไม่รู้วันที่คุยกัน ผมแฮงหรือลุงเมานะครับ ก็เลยได้เสาออกมาแบบนี้ครับ แต่ปัญหามีไว้แก้ไขนะครับ เราก็เลยทำการขุดให้ลึกนะครับ เพื่อที่จะฝังเสาได้ ก็ได้ทำการขุดลงไปนะครับ ความลึกประมาณ 175 เซนนะครับ ก็ลึกมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับคนนี่ก็สูงเลยนะครับผม แล้วทีนี้ว่าเราเจอปัญหาคือเราไม่สามารถขุดลงไปได้นะครับ ผมจึงแก้ปัญหาด้วยการไปหาอุปกรณ์ใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็นเสียมไฟฟ้านะครับที่ผมเรียกก็คือเป็นเสียมที่ใช้ขุดสำหรับเสาไฟฟ้านั่นแหละครับ เราก็ขุดลงไปเรื่อยๆก็ได้ 175 เซนแล้วก็ฝังหลักลงไป จะเห็นว่ามันมีน้ำด้วยนะครับ มันลึกมากนะครับผม ต่อมาเราก็ขึ้นขางนะครับ ข้างล่างนะครับ ผมบ้านผมเรียกว่าขางนะครับ แล้วก็ค่อยๆวางที่ปูพื้นขึ้นมาครับ ส่วนเสาจะเป็นเสาต่อนะครับทำจากไม้สักครับ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นหลังคากันนะครับ โดยดีไซน์ใส่กับหลังเก่านะครับ ก็ทำการมุงหลังคากันครับ ใช้สังกะสีแบบธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้เมทัลชีท เดี๋ยวจะรีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นบันไดนะครับ ก็เล็กๆนะครับ 5 ขั้น เพราะว่าเราไม่สูงมากนะครับ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ เราก็ต่อเสาเอาเนาะ ตัวนี้นะครับ ก็จะรกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เสร็จนะครับ เราก็เก็บ นี่เป็นเสาไม้สักนะครับ ที่เราทำเป็นต้น นี่ดูหลังคานะครับ ดูหลังคาความสูงนะครับ ก็ <laughs> มันยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเฟส2นะครับ ก็จะทำการปิดฝาผนังนะครับ อันนี้ก็จะมีไม้เหลือๆอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ก็โอเคครับ